เก่าที่พี่น้องสนับสนุนมานี่ เอ่อบ่เหลือดอก
ร้อยคนกับสองพันเก้านึง
ออกจากนี้ปุ๊บกับพ่อตลาด
เบิดล่ะ
ออกเลยไปหันปุ๊บกับพ่อห้านขายไข่ต้มขายเป็ดเป็ดขายไก่อันย่ำมือแรงมากอะ
อันนี้อันนี้เป็นนางเอก นางเอกที่ออกสากหลายก็มูแม่นบ่เฮ็ดท่าใดแม่ไปเฮ็ดท่าใดบ้างหัน
เป็นปลานิ่นตำเจียวสู้กันตลาด ก้อนมือนั้นต้ม
หายน้ำไผลูกหายน้ำแม่เตะหายน้ำผีปอบ
ไก่
หายน้ำพี่ปอบพี่ปอบ
บรรยากาศหนังปิดฉากบรรยากาศหนังสั้น บ้านศรีวิไล เป็นจังได
สื่อมวลชนพี่น้องหันกล้องตามกัน
โอ้โห อันนี้บรรยากาศตอนปิดกล้องแม่นวะโอ้โห
อ๋อปิดกล้องครับปิดกล้องครับ ครับปิดกล้องครับปิดจังไหนเนี่ยกล้องว่าท่านได้ปิดอยู่นี่ผมยังเปิดอยู่นี่
ขนาด ขนาดตอน ตอนปิดกล้องยังเฮฮาขนาดนี้ แล้ววันที่ยี่สิบเก้าเราจะเฮฮาขนาดไหน
โอ
หนังหนั้งจบแล้วหอบสาดหอบเสื้อแล้วค่ะ
อ่า
อันนี้จะไปปูสาถ้าเบื้องหนังมาแม่
โอ๊ก กลับบ้าน
แม่นค่ะบ่แม่นหนังจบแล้วคู่กลับบ้านไง
บ่
แม่น
จบจังไหนพลบ่ท่านได้สายอยู่ใช่ไหมสายวันที่ยี่สิบเก้า
จบอยู่นี่ค่ะ
อ๋อจบอยู่นี่เนาะจบอยู่กองไทยนะแม่เนาะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่สีตึงจบแล้วค่ะ
อ๋อสี
เก็บของรอของรอ
สีตึง ขอบักทันแนเดอร์สีตึง
โย
สีตึง เจ้าบ่แพงตัวละนอสีตึง
แพงอยู่
แพงอยู่บ่ กันบ่แพงสิไปเอาไก่นะไม่ใช่สีตึงมาแรงนะ
ว่างไหม
ส
แจ็คสองตัวีบ่
ตึง ขอบักทันแนเดอร์สีตึง สีตึง เจ้าบ่แพงตัวละนอสีตึง
แพงอยู่
ง่ายมาสร้างว่าแท้แพงก็เฮ็ดจังไดแล้วเอาแล้ว
แพงผู้ใหญ่บ้านจับแล้ว
โว้ยหากินง่ายเดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านกับผัวเจ้าของเนาะแม่
โอ้ ยแจ้งผู้ใหญ่บ้านเลย
เจ้ามาสิกินง่ายคักแท้
เว้นเด้อลูกหลาพุ่นเพิ่นหิวไปแล้ว พี่สองค่ะ
ของเราหมดยังครับ
อะไรนะคะ
ค่าน้ำค่ากาแฟนะคะ ที่สนับสนุนเขามาให้เพราะว่าย่านทีมงานเมื่อยบางคนก็เห็นยกกองมานี่ดูๆก็เติมน้ำมันรถซอยก็มี
สัมภาษณ์แม่ทัพใหญ่
นะคะต้อง ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเรื่องนี้มีคนเข้ามารับชมเกินสองร้อยคนค่ะ ก็
เราก็จะมีภาคสอง
เราก็จะมีภาคสองต่อเพราะว่าเราตั้งเป้าไว้ ตอนแรกก็คือหนึ่งร้อยคนเนาะ
อืม
ในกลุ่มปิดของเรามีคนรับชมหนึ่งร้อยถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะคะแต่ว่าตอนนี้มันเข้ามาร้อยกว่าแล้ว
อืม อืม
นะคะ แต่ถ้าถึงสองร้อยค่ะ หลังจากฉายเรื่องนี้จบปุ๊บ เราจะปล่อยเพลงกอนหกกอนลำแม่ฮันนี่เอ่อตำนานแม่ฮันนี่ศรีอีสาน ที่สานต่อโดยน้องธิดาลาวศรีวิไลหลังจากปล่อยหกกอนลำเลยค่ะเข้ากันจะไปต่อกันเลย
ผิดหวังใช่ไหมครับผิดหวังจะนอนที่ นัดกับสีกาไว้เหรอ
ขณะ
สวัสดีครับ
อันนี้คือปิดกล้องใช่ไหม
ปิดกล้องครับ
บ่
เดี๋ยวขอรับสายนิดนึงครับ
อ๋อสายเข้าหมด อันนี้ปิดกล้องหรือเปิดกล้องเนี่ย
ปิดครับ
ปิดนั่นปะ
แม่นครับ
อืมกำลังปิดกล้อง นี่คือภาคแรกเนาะ
ครับผม
ภาคแรกจะเฮฮาขนาดไหนภาคสองอีก
ภาคแรกนี่ครับ ครับ
เดี๋ยวเราจะเฮ็ด ตั้งกล้องตรงนี้ครับเพื่อเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเขาได้เบิ่งกัน ช่วงนี้ นะครับช่างไฟเอาไฟขึ้นตรงนี้เลย ขึ้นตรงนี้
เอาเดี๋ยวไปนำมาก่อนครับ
ไปนำเอาก่อน
ไฟขึ้น เดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศว่า เราจะถ่าย
จะเก็บบรรยากาศหลังปิดกล้อง ภาคแรก
โอ้ยผมก็อยากปูอยู่แหละสิมีเวลาบ่เนาะป้าเฝ้าครับบ่
มวนบ่มวนพี่น้องจะไปจะไปหารับชมนะครับ ทุกคนทุกคนทุกคน ทุกคนทุกคนทุกคน
ได้ได้ได้
ทุกคนทุกคน ทุกคนพ่อผู้เรียก
เสียงอีหยังผู้ใดบอกหยังก็บ่ได้ยิน มาหมดทุกคนมาหมดทุกคน
ผมพ่อไอเหินคือบนเรื่องน้องไอซ์แท้ไอเหินหูหนวก
ไอเหินหูหนวกก็เป็น ไปทั้งหูหนวกทั้งเป็นใบหูก็บ่ได้ยินปากก็บ่เป็นปากบ่ได้ สรุปแล้วบ่ได้ยินว่าผู้ใดเว้าหยังนำ
บรรยากาศ
ไอเหินไอเหิน
หลังปิดกล้อง
ยายเพชรเป็นเมียไอเหินแล้วว่า
ไอเหินหูหนวกเราก็เป็นใบ แล้วบ่ได้ยินอีหยังว่าไผเว้าหยังนำ
สาเหตุแล้วค่ะ
โอ้ยนี่คือสาเหตุ
สาเหตุแท้จริง
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
เข้าใจแล้วค่ะ
เออ สาวไอ้น้อยใจว่าไอ้เหินมาปากน้ำบ่
ผมเกิดสิเป็นเอาสร้างที่ ฝีมือนะครับ
ขออนุญาตถ่ายภาพก็ได้จังหน่อยนะ
ไอ้ทำตัวกันมาตัวดิ ผ้าผ้าหมูค่ะผ้าตอนถ่ายไอ้ทำตัวกัน
จะมาถ่ายภาพหมูอยู่บ้าน
ไม่นะทุกคน
ครับผมครับ
โอเคค่ะ
ครับครับ
ปิดแล้วค่ะ
ทุกคนนะ